เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่านับตั้งแต่โลกก้าวเข้าสู่ระบบทุนนิยม ได้นำพาความเปลี่ยนแปลงมาสู่ผู้คนในสังคม หลายสิ่งหลายอย่างแปรเปลี่ยนไปตามยุคสมัย แม้แต่วิถีแห่งวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ไม่เว้นแม้แต่พิธีกรรมหลังความตาย
กุศลธรรมอกุศลธร
หากเป็น
รม
ยี่สิบ ปีก่อน อาจารย์สมพร ชูติสุทธิ์ คงต้องสาละวนกับการจัดการงานศพให้กับมารดาที่เพิ่งจากไปอย่างวุ่นวาย
อายสมิง
หลายสิ่งที่ต้องตระเตรียม หลายอย่างที่ต้องดำเนินการ
กุศล
ขณะที่จิตใจเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
นังโหติโส
แต่วันนี้อาจารย์สมพรเพียงทำหน้าที่ต้อนรับผู้มาร่วมงาน ปรับทุกข์คลายโศกกับญาติมิตร ไม่ต้องกังวลใจกับการจัดการงานศพให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามหลักศาสนาอีกแล้ว เพราะอาจารย์สมพรตัดสินใจให้วัดเป็นผู้ดำเนินการจัดการงานศพครั้งนี้ให้ทั้งหมด
ที่จริงมันเป็นความสะดวกสบาย คือทางวัดเขามีประสบการณ์คือเป็นการช่วยเจ้าภาพ ถ้าวัดไม่มาช่วยเนี่ย มันจะเป็นปัญหาของเจ้าภาพมากเลยทีเดียว ทุกเรื่องทุกขั้นตอน เพราะเราไม่มีประสบการณ์อะยิ่งสมมุติว่าเป็นครอบครัวใหม่ๆอย่างเงี้ย แต่พวกครอบครัวเก่าที่เคยผ่านประสบการณ์มาเขาก็จะดีหน่อย แต่ถ้าเผื่อว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างนึงเนี่ยจะต้องมาจัดการเนี่ยมันเป็นปัญหามาก แต่พอเรามาถึงวัดปั๊บเนี่ยวัดจะจะแนะนำเราหมด จะต้องทำยังไง แล้ววัดจะบอกเราหมด ว่าคุณต้องทำอย่างนั้น คุณต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ นี่คือสิ่งที่เราได้ เพราะว่าวัดเขามีความชำนาญนะ
ความจริงแล้วการจัดการงานศพเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากว่า สามร้อย ปีแล้ว โดยดอกเตอร์ธีราภา ไพโรหกุล อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกอักษรศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ให้ความสนใจและศึกษาประวัติศาสตร์เศรษฐกิจของโลก ซึ่งรวมถึงการจัดการงานศพในยุคสมัยทุนนิยมด้วย
ก็จริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจหรือว่างานศพเนี่ยมันกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของการบริโภคเนี่ยจริงๆมันโตขึ้นมาใกล้เคียงกับการเติบโตของระบบทุนนิยมนะคะเอาง่ายๆว่าทุนนิยมในโลกนี้จริงๆโอเคตามงาน research ต่างๆนักวิชาการท่านก็บอกว่ามันมีมานานแล้วแต่ว่าเอาที่เป็นกระแสหลักพอสมควรละกันก็คือระบบทุนนิยมเนี่ยมันก็โตมาในยุโรปเนี่ยตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยเพราะว่ามันก็เกิดการขยายตัวทางการค้าอย่างมหาศาลเพราะว่าอังกฤษเนี่ยออกล่าอาณานิคมไอ้ธุรกิจงานศพเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ในประเทศอังกฤษซึ่งถ้าเราจะถามว่ามันเกิดที่ไหนก็ในเมืองแน่นอนในลอนดอนมันเกิดมาตั้งแต่ ประมาณปี หนึ่งหกแปดศูนย์
ด้วยสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นสังคมธุรกิจแบบทุนนิยม ที่มุ่งเน้นการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ทุกเวลาของคนยุคปัจจุบันจึงมีค่าสำหรับการประกอบกิจการงานและธุรกิจ การจัดการงานศพที่มากมายด้วยรายละเอียดขั้นตอนล้วนแล้วแต่ต้องใช้เวลาในการดำเนินการ ประกอบกับสังคมที่แปรเปลี่ยนจากครอบครัวขยายเป็นครอบครัวเดียว โดยเฉพาะสังคมเมืองที่ไม่คุ้นเคยกับวัฒนธรรมประเพณี ขาดกำลังคนจะช่วยเหลือ งานศพจึงต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย โดยเฉพาะสังคมเมืองที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและการแข่งขันแต่พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก
แล้วก็เราจะได้รับความสะดวกสบายทุกอย่าง แม้กระทั่งว่าของถวายพระดอกไม้หน้าศพแม้กระทั่งอาหารเราต้องการอาหารยังไงอาหารกล่องทางนี้เขาก็จะมีแม่ครัวนะเขาก็จะประจำแต่ละศาลานี่คือความสะดวกสบายประหยัดเวลาเรา แล้วเราสมัยนี้เรา ช่วยเป็นทายาทเนี่ยเราก็มีงานมีการที่จะต้องไปรับผิดชอบถ้าเรามัวแต่ไปวิ่งหาดอกไม้ทีต้องไปปากคลองวิ่งไปนู่นทีเวลามันหมดแล้วมันไม่ได้แล้วมันเสียเวลาอย่างนี้สะดวกสบายแล้วราคา เราก็ดูดูตัวเราได้ว่าเราต้องการขนาดไหนอย่างเงี้ยมันสะดวกสบายทุกอย่าง
วันนี้การจัดงานศพไม่ได้ยุ่งยากสำหรับผู้สูญเสียหรือเจ้าภาพอีกแล้ว ด้วยบริการรับจัดงานศพที่กำลังเข้ามามีบทบาทต่อสังคมไทยมากขึ้น การให้บริการรับจัดงานศพครบวงจรจะอำนวยความสะดวกตั้งแต่การแต่งหน้าศพ และฉีดยาศพ จัดหาวัด ขอใบมรณบัตร จัดเตรียมพิธีรดน้ำศพ จัดทำพิธีบรรจุศพ พิธีสวดพระอภิธรรม งานฌาปนกิจ รวมถึง ทำการ์ดงานศพ ดอกไม้ประดับ อาหารว่าง ของชำร่วย หนังสือที่ระลึก ถ่ายภาพและจัดทำวิดีทัศน์ ตลอดจนพิธีลอยอังคาร
เราเห็นได้จาก ตัวธุรกิจของงานศพเองแล้วก็ความต้องการของผู้บริโภคธุรกิจของงานศพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าธุรกิจของงานศพเนี่ยมันเติบโตมากขึ้นถึงแม้วัดเนี่ยยังเป็นสถาบันสำคัญนะคะที่เข้ามาจัดการงานศพแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยงานศพเนี่ยวัดไม่ได้จัดการทั้งหมดมันมีธุรกิจที่มันเติบโตมากขึ้นเนี่ยจากงานศพเนี่ยยกตัวอย่างเช่นธุรกิจ โลงศพธุรกิจการจัดดอกไม้ธุรกิจ catering delivery ทั้งหลายอาหาร snack ที่รับประทานในงานศพเนี่ยค่ะพวกนี้เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เติบโตขึ้นมาเยอะมากแล้วก็มีการแข่งขันสูงมาก
ความซับซ้อนของการจัดงานศพยังทำให้ธุรกิจอันเกี่ยวข้องอีกมากมายเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วตามไปด้วย เพราะแต่ละขั้นตอนของงานล้วนหมายถึงค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น แทบไม่น่าเชื่อว่าทุกวันนี้ธุรกิจงานศพกลายเป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ จากผลงานวิจัยของบริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยจำกัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประเมินว่า ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานศพทำให้มีเงินหมุนเวียนในประเทศมากถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี นี่คือตัวเลขเมื่อ เจ็ด ปีก่อน ซึ่งปัจจุบันเงินหมุนเวียนเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่าตัว โลงศพหรือหีบศพหนึ่งในธุรกิจอันเกี่ยวเนื่องกับงานศพที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เป็นธุรกิจที่ไม่มีวันตาย แม้จะเป็นธุรกิจที่รองรับพิธีกรรมหลังความตายก็ตาม หีบศพหรือโลงศพจะมีราคาแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับประเภทของไม้และลวดลาย โดยมีราคาตั้งแต่ สองพัน จนถึง ห้าแสน บาท
เหตุที่ขายได้มีคนรู้จัก เพราะว่าผมมีหีบบริจาคใครมาขอก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามาซื้ออย่างเดียวครับ ขอก็ให้เหมือนคนซื้อครับ มีรถ มีหีบ มีฉีดยา มีพนักงาน มีอุปกรณ์เรื่องหีบบริการให้ เอาไปส่งให้ถึงที่เลย จะไกลแค่ไหนก็ได้ครับ โดยไม่ต้องเสียเงิน ช่วงนี้นะก็ขายไม่ได้เลยก็ห้าหกใบอะครับ มากที่สุดก็สามสิบใบอะครับ มันมีทั้งหีบขอบริจาคด้วย หีบขายด้วยอะไรมันจะรวมกันไปหมดนะครับ แต่มันต้องทำเหมือนเหมือนกันนะครับ
กิจการขายหีบศพจึงเป็นหนึ่งในธุรกิจที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมไม่น้อย ดอกไม้ประดับหน้าศพและเมรุอาจนับได้ว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับงานศพ ซึ่งการจัดดอกไม้ประดับหน้าศพหรือเมรุนั้นจะมีราคาอยู่ระหว่าง แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ซึ่งราคาจะต่างกันไปตามรูปแบบของการจัดดอกไม้และชนิดของดอกไม้ที่เลือกใช้ เงินหมุนเวียนจากพวงหรีดมากมายแค่ไหน สังเกตได้จากจำนวนพวงหรีดของผู้ร่วมไว้อาลัยในงานศพ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนหนีไม่พ้นความตาย เพราะฉะนั้นธุรกิจงานศพจึงยังคงสามารถดำเนินต่อไปได้ และมีแนวโน้มเติบโตขึ้นเรื่อยๆในสังคมระบบทุนนิยม แม้โลกจะอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำขนาดไหนก็ตาม สุริยาหีบศพหรือสุริยาคอฟฟินเริ่มต้นจากธุรกิจขายหีบศพ และเติบโตขึ้นเป็นผู้รับบริการจัดงานศพแบบครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ ด้วยประสบการณ์ด้านการจัดงานศพมานานกว่า หกสิบ ปี ด้วยเพราะในแต่ละวันมีคนเสียชีวิตมากมาย ซึ่งในแต่ละวันสุริยาคอฟฟินจะส่งหีบศพให้แก่ลูกค้าเฉลี่ยแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ใบ และมากที่สุดถึง ยี่สิบ ใบในบางวัน โดยมีทั้งลูกค้าที่รับบริการเพียงแค่หีบศพ จนถึงใช้บริการจัดงานศพแบบครบวงจร คอฟฟิน สุริยาคอฟฟิน หนึ่งในธุรกิจรับจัดงานศพแบบครบวงจรที่มีแพ็กเกจจัดงานศพครบวงจรให้เจ้าภาพเลือกใช้บริการตามกำลัง เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทจนถึงหลักล้าน ขึ้นอยู่กับความต้องการและการออกแบบงานศพของเจ้าภาพ
ที่เจริญขึ้นมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะต่อยอดครับ หีบมันก็คือหีบอะครับ ที่ไหนก็มีครับ สมัยก่อนนี้จะเป็นหีบสีเหลือง ผมต่อยอดขึ้นมาโดยการทำให้มันเป็นสีขาว แล้วก็ยังมีการบุผ้า บุจีบ บุอะไรอย่างเงี้ยครับ มีใส่เทพนมทำเป็นสองชั้นสามชั้นชั้นเดียว ก็แล้วแต่นะครับ ผมทำขึ้นมา เพื่อไว้คอยบริการกับคนที่ต้องการนะครับ
ธุรกิจของสุริยาคอฟฟินมีตั้งแต่แต่งหน้าศพ รับศพที่โรงพยาบาล จัดการงานศพที่วัด สวดพระอภิธรรม ไปจนถึงพิธีลอยอังคาร บริษัท ฟิวเนอรัลเซอร์วิส จำกัด เปิดให้บริการรับจัดงานศพครบวงจรมา สาม ปีแล้ว ด้วยหวังว่าจะมีส่วนช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าภาพผู้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก
เจ้าภาพไม่ต้องทำอะไรเลยนะก็เจ้าภาพจะได้มีเวลาที่จะดูแลแขกหรือปลอบกันเอง นะฮะก็ไม่จำเป็นต้องมายุ่งกับเรื่องเรื่องงานเลย การจัดงานศพที่เราเห็นอยู่ในต่างจังหวัดในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพอมีใครเสียชีวิตเพื่อนบ้านก็จะมาช่วยงานมาช่วยกันดูแลคนนั้นไปช่วยทำนั่นคนนี้มาช่วยทำนี่ยังมีอย่างนี้อยู่ในต่างจังหวัด แต่พอในในเมืองเนี่ยสังคมเมืองเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปเยอะไม่ใช่คนไทยแล้งน้ำใจนะฮะแต่เพราะว่าภาระที่บีบรัดตัวเอง งานศพเนี่ยก็จะเป็นภาระที่บางครั้งเนี่ย เป็นปัญหาหนักมากเพราะ เจ้าตัวก็ ไม่รู้พิธีการไม่รู้จะเริ่มจุดไหนบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเสียชีวิตแบบไหน จะไปขอบรณบัตรที่ไหนโรงพยาบาลดีหรือต้องแจ้งตำรวจหรือเขตดีนะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาไปหมด
ตอนนั้นเนี่ยอยากใช้ organizer ก็เพราะว่าคิดว่าเราเองเนี่ยก็คือเราเป็นอ่าเป็นเป็นคนอีกรุ่นหนึ่งคิดว่าถ้าต้องไปจัดงานตรงนั้นเนี่ยเราเองก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆโดยเฉพาะความที่เราเป็นคนจีนด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีของจีนเนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็เลยอยากได้คนที่เขาชำนาญทางด้านนี้หรือมีประสบการณ์ด้านนี้ค่ะมาช่วยจัดให้ก็เลยติดต่อเขาไปเพื่อที่ว่าให้เขาเนี่ยรับหน้าที่แทนเราตั้งแต่ต้นจนจบในการจัดงาน
ความคิดสร้างสรรค์ในรายละเอียดของงานศพที่ Funeral Service ให้บริการ ส่งผลให้ราคาแพ็กเกจของการบริการจัดงานศพสูงกว่าที่อื่น ลูกค้าส่วนใหญ่ของที่นี่จึงยังจำกัดอยู่ในแวดวงของชนชั้นกลางขึ้นไป รวมถึงนักธุรกิจ เจ้าของกิจการ และผู้มีรายได้สูง หากว่านี่คือจุดเริ่มต้นของธุรกิจบริการจัดงานศพครบวงจรที่กำลังจะเติบโตไปในสังคมไทยยุคดิจิตอลในวันข้างหน้า
ความเป็นทุนนิยมมากขึ้นเนี่ยเรามองในลักษณะของการเติบโตทางธุรกิจละกัน การเติบโตทางธุรกิจ ของงานศพเนี่ยเราก็จะเห็นภาพชัดเจนว่า งานศพเนี่ยมันกลายเป็นการค้ามากขึ้น เงินเนี่ยก็กลายมาเป็นปัจจัยสำคัญที่จะมากำหนดรูปแบบของงานศพ ส่วน บริโภคนิยมเนี่ยก็คือพูดง่ายๆก็คือมันเป็นคือค่าใช้จ่ายที่ใช้งานในงานศพเนี่ยมันมีการ invest มีการลงทุนในงานศพมากขึ้น คนเนี่ยมองว่างานศพเนี่ยเป็นรูปแบบของการบริโภคไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อทางศาสนาค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันเป็นวัตถุนิยมยังไง วัตถุนิยมยังไงเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือการที่วัตถุเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่จะใช้ represent นะคะ คือแสดงสถานะต่างๆของคนในสังคม เช่น ถ้าคุณเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคม คุณเป็นคนที่ร่ำรวยหรือว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มคนที่อาจจะเป็นกลุ่มคนที่ไฮโซหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องการงานศพที่มันมีความสวยงามหรือว่าใช้วัตถุเข้ามามากขึ้นยกตัวอย่างเช่นโลงศพที่มันสวยงามขึ้น หรือว่าการจัดดอกไม้ที่มันอลังการงานสร้างมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แต่จริงๆแล้วสามคอนเซปต์เนี้ยมันมันก็แยกจากกันไม่ออกนะคะ เพราะว่ามันมาด้วยกันอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นภาพสะท้อนหนึ่งละกัน ในแง่ของว่างานศพมันบอกอะไร เกี่ยวกับสังคมที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ
ในขณะที่งานศพในสังคมเมืองยุคทุนนิยมกำลังเปลี่ยนแปลงไปเพื่อสอดคล้องกับกาลสมัย งานศพในสังคมชนบทยังคงเรียบง่ายตามแบบวิถีวัฒนธรรมที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ เป็นงานศพที่แสดงถึงความผูกพันใกล้ชิดระหว่างคนไทยกับพุทธศาสนา ที่จัดขึ้นเพื่อไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต และเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจแก่ญาติมิตรที่ยังมีลมหายใจ ให้ครองตนอยู่ในความไม่ประมาท
เพราะว่างานศพในต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเราไปเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าอ่ะบางทีก็จัดที่บ้านแล้วก็ไปเผาที่วัดส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในลักษณะแบบนั้นถ้าเราไปตามหมู่บ้านอ่ะจัดที่บ้านแล้วก็คนทั้งหมู่บ้านก็จะมามางานศพเนี่ยมากินมาพูดคุยกันมาพบปะสังสรรค์กันด้วยซ้ำบางทีมีประเพณีการเล่นน้ำเต้าปูปลาอะไรในเมืองไทยอะนะคะเออมันก็จะเป็นอะไรที่ธุรกิจเนี่ยถ้าจะถ้ามันจะพัฒนาไปในรูปแบบที่มันเป็นธุรกิจเนี่ยมันก็อาจจะยากเพราะว่ามันยังเป็น way of life อะมันยังเป็นวิถีชีวิตของคนที่มันยังไม่เปลี่ยนแปลงถ้าเรามองไปในต่างจังหวัดนะคะนี่คือเรากำลังพูดถึงต่างจังหวัดที่เขาอยู่กันเป็นหมู่บ้านเขาเออค่อนข้างไกลออกไปแต่ถ้าเวลาเราพูดถึงต่างจังหวัดอย่างเชียงใหม่หรือว่าอย่างสงขลามันก็เป็นเป็นเมืองแล้วอะคือมันไม่ใช่ต่างจังหวัดในเซนส์นั้นนะ
พิธีฌาปนกิจศพคุณแม่ของอาจารย์สมพรผ่านไปด้วยดี จากการเตรียมและดำเนินการตามพิธีกรรมทางศาสนาของวัดเสมียนนารี หนึ่งในวัดในเขตกรุงเทพที่ให้บริการปรึกษาและจัดงานศพอย่างครบวงจรแก่พุทธศาสนิกชนยุคดิจิตอล อาจด้วยเพราะสังคมที่เปลี่ยนไปที่ผู้คนให้ความสำคัญกับวัตถุ และการประกอบอาชีพเป็นหลัก เป็นเหตุให้วัดต้องปรับตัวไปตามยุคสมัย เพื่อเชื่อมโยงคนกับพุทธศาสนาไม่ให้แยกจากกัน นี่เองที่เป็นลักษณะอันโดดเด่นของการจัดงานศพโดยวัด ในสังคมเศรษฐกิจระบบทุนนิยมของประเทศไทย
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยงานศพเนี่ยมันกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของทุนนิยมที่มันแยกออกไม่ได้ละคือมันเราไม่สามารถแยกเรื่องของศาสนาเรื่องของความเชื่อเนี่ยออกจากโลกที่มันกำลังเปลี่ยนไปได้แต่ว่าความต่างอย่างหนึ่งเนี่ยคือธุรกิจของงานศพที่อังกฤษเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่แทบจะผูกกับศาสนาน้อยมากละคือมันเกิดขึ้นในลักษณะของการค้าพาณิชย์ธุรกิจเนี่ยมันเติบโตมาจากกลุ่มคนที่เป็นพ่อค้าอยู่แล้วแต่ว่าของเมืองไทยเนี่ยสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยคือคนที่เข้ามาจัดการงานศพเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัดวัดจะจัดการงานศพเป็นหลักแต่ว่าสิ่งที่วัดทำก็คือวัดเนี่ยมีการ offer หรือว่าเสนอราคาเป็นแพ็กเกจต่างๆให้กับลูกค้าเนี่ยเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะเนี่ยมันไม่ต่างกับการดำเนินธุรกิจ
งานศพไม่เพียงเป็นพิธีกรรมที่จัดขึ้นเพื่อไว้อาลัยแก่ผู้ที่จากไปเท่านั้น หากแต่งานศพยังบอกเราได้ถึงสภาพสังคมณเวลานั้น การศึกษาเรื่องการจัดการงานศพของอังกฤษในยุคคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยดอกเตอร์ธีราภา ไพโรหกุล ผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล เป็นเพียงตัวอย่างของการศึกษาประวัติศาสตร์ เป็นการเรียนรู้ถึงอดีตเพื่อเข้าใจปัจจุบัน อันจะนำไปสู่การพัฒนาในอนาคต การสืบค้นเรื่องราวในอดีตจึงเป็นรากฐานของการพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคต
มูลนิธิอนันทมหิดล หนึ่งในพระราชดำริ เพื่อพัฒนาคน พัฒนาชาติ